มาแล้วแม่กงมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จังได เอ๊ะ
แน่นอนแน่นอน
ไปกวนหนู
โอ้ไปสวน
ผู้ชมคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทสมเด็จด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ ฝากติดตามทาง เพจเจ๊ตังคนภูไทสมเด็จด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่ะ
มกครับ
เออพอดีก็ได้มก
แม่หวัดดีแล้วจ้า คุณแม่ โอ้เอฟ
ได้มก
ซี คิดฮอดอยู่เด้อ
ฮะ ฮะ
บ่ถือกบ่ถือกก็คิดฮอดว่าซั่น
ยะ มันไปได้ไม่หรอก ศูนย์เก่าเนาะศูนย์
โอ้
ยินบ่มันออกอายุพอใหญ่แปดศูนย์ศูนย์แปดนั่น
ย ฮะ เอ้า
ได้ฟันเกี่ยวกันอยู่ครับ
เอากับฝันเฮือนหลังนั่นล่ะ
อ๋อ
ว่าพ่อใหญ่น่ะนอนป่าโตเขาตอนหนึ่งบ่ได้สนใจนำอายุเพิ่น
ครับ
เอาเฮาบ่ได้เว้าเรื่องอายุเลยมื้อน่ะ
ไม่เว้าเรื่องอายุเพิ่นเลยก็มีแต่เว้าแต่เรื่องอันเลขบ้านเพิ่นแหม่
ครับ
แม่น
หมอไว้เว้าเรื่องอายุเพิ่นเลย
โอ
มีแต่เพิ่นอันบอกแค่ว่า
้
พ่อใหญ่
ฝันเห็นบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ้านเพิ่นบ้านเพิ่นเนาะก็บ่ ว่าเพิ่นนอนฟ้าโตเขานอนเฮาก็บ่สนใจเรื่องอายุอหยังเพิ่นไหม ถามเพิ่นเพิ่นแปดสิบปีแล้ว
เอาติแม่
หึหมู่เฮามาสิไปสนใจเรื่องนี้มันออกยะมันไปออกออมสินเนาะ
เฮาบ่ได้
ลูกเขาซื้อเป็นเขาก็ได้สองหมื่นพุ่น
เขาซื้ออันออมสินติ
จ้า
โอ
อัน
้
เขาได้สองหมื่นพุ่น
ออมสินออกตัวใดก่อแม่
ห้าสองศูนย์ที่ว่าจ้า
สามตัว
จ้าสวัสดี้จ้าเออ
โอ พี่น้องค่ะ
ออกออม
เสียดายนะครับ
นะคะท่านผู้ชม
เข้ากับคอรัฐบาล
เอฟซี
เฮาก็ซื้อบ่เป็นเฮาก็ขอรัฐบาลแม่นบ่ล่ะ
ไทย ครับ
บ่เฮาก็ลืมบอกอัน
แสดงว่า
เฮาก็บ่ได้เว้าเรื่องอายุอะหยังเพิ่นเนาะ
ความฝันพอสมก็ยัง อันนั้นอยู่หรอก
แม่ เฮาก็ลืมบอกเขาเจ้าว่าเสียงออมสินไว้นำเนาะแม่เนาะ
บุ้ยแม่แต่บ่บ่เคยซื้อจักเทื่อแม่ออมสินแต่บัดพ่อข่อยตายเขาบ่ซื้อจักเทื่อตะกี้พ่อข่อยซื้อเลขมักเลขค่ะเฮ็ดตลอดตลอดตลอด
แม่
บ่
จนตายป๋าพ่อข่อยน่ะมักเลข
โอ้จ้าแม่
มันเป็นมักเลขพ่อข่อยเนี่ย แตละปีหนังสือจะไว้ผ้ารวยจะเป็นหยังเพีย
อื
พ่อข่อยมัก
ม
ตำราบ่ครับ
เลขตำรา
โอ้ย
มักมักมักโอ้ยโอ้ยบ่ถือเนาะ
เอาพี่น้อง คุณแม่กงก็มาแล้วเพิ่นขี่รถมาหาเฮา
แต่เสียดายเนาะ
ครับ
ทีแรกว่าสิไป
บ่ต้องเสียใจเนาะแม่ เอาใหม่เนาะครับเนาะพอได้ผิดหวัง
โอ้ยเนี่ยบ่มีหักก็บอกเขาเจ้าอยู่ดอกว่าเนี่ยบ่มีหักเนาะผู้
ครับ
ค่ะแม่
สิบ่อยากถือเนาะ
ครับ
ผู้เขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
เขาเจ้าก็โทรมาบอกอยู่เขาเจ้าว่าก็ได้อยู่เลขกัน เลขตำราฝันเนี่ยเขาเจ้าซื้อแปดศูนย์เก้าศูนย์ได้ไหม เขา
อืม
ที่
เจ้าก็โทรเขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งเก้า
ตำราฝันตัวใด
ครับ
กับหนึ่งหนึ่งเก้าก็
กับ
หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยเด็กเขาเจ้าก็ซื้อตัดสื่อเอาไหมเขาเจ้าตัดสื่อ
หนึ่งศูนย์เก้า อยู่ในตำรา
อ๋
ซุ่มเขาเจ้ามี
ฝันเนี่ยนะผมเขียนไว้
อ
ดวงเขาเจ้าก็ซื้อได้ไหมตา
นานเห็นบ่ล่ะมันเข้าตังหนังสือตำราตัวนั้นเนาะ
เออแปลว่าแปลว่ามามาถือตัวเก่าตำราตัวสุดท้ายน่ะ
อืม
เขาก็บ่ไปซื้อเด้อมาที่พระตีนยันรถคันนี่ที่ว่าจ้าก็ซื้อสิบแปดแปดสิบเอ็ดที่ว่าจ้านี่
เนี่ย อืม โอ
แปดแปดห้นึ่งเนี่ย
จ้ะ
บัดที่ขั้นอันอยู่เฮือนนั่นขั้นบ่ได้ฝันเกี่ยวนั่นสิบเจ็ดเตือจ้า
โอ
เป็น้จังคือบ่ฝันว่าถ้ำขั้นนั่นสันได้ข่อยว่า
คุณแม่ โอ
โอ้ยแม่เบิ่นเฮาบ่บอกปู่บอกย่าบอกเจ้าที่เจ้า
้ค่ะ
ก็เว้าเบิดนั่นติว่า
ทางเพิ่นบอกบ่ครับ
นี่แม่ก็ฝันว่าหยันขั้นนี่เนาะอันตอนข่อยว่าข่อยฝันว่าอันอ้ายข่อยมาหาข่อยว่าฝัน
อืม จ้ะแม่
จักรยานกับอันรถมอไซค์เมื่อน่ะ
อืม อืม
ก็รถขั้นนี่ก็ถือเขาที่ว่าแปดแปดหนึ่งที่ว่าจ้ะ
ค่ะ จ้ะแม่
ก็ซื้อสิบแปดแปดที่เวทเนาะ
อืม
บาทขั้นจอดอยู่เฮือนน่ะบ่บ่ฝันเกี่ยวเขาจักเถื่อห้าหนึ่งเจ็ดที่ว่าจ้ะ
ป้า
เจ้า
ปัดคันมันถือคือบ่บอกว่าติ
ก็ลืมบอกพ่อสม บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเด้อยานเพิ่นตื่นกล้อง <laughs> ครับ
ก็เว้าเว้า เว้าเบิดเว้าเบิดส่วนนั่นล่ะเนาะ ก็ถือว่าให้ถือว่าที่เฮาสิบ่ตายขึ้นไปพุ่น
กะ
เลขไปไสก็อ่านกันเขาเด็กดังคักหลายแต่มันคนดังคักหลายเขาก็บ่อยออกเนาะดัง
ครับ ครับ
กะสรุปว่าที่คุณพ่อเพิ่นฝันหาสองศูนย์นี่เลขมันเข้าออมสิน
คัก
ไปออกออมสิน
จ้าเขา
แล้วก็
สามโตได้บ่แม่
ออมสินสามตัวเลย
ครับ
หาสองศูนย์เลยแม่นบ่แม่
จ้าหาช่องศูนย์เลยเขาออมสินเลยหมู่เฮา
ข้าวก็ลืมกันไปเนาะครับเนาะ
สามตัว
ก็บ่ได้กันอิหยังไว้ลูกผู้มันขายเหล็กมันว่ามันรู้จักอันลูกอันหมู่ร้านนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
นี่ล่ะนี่ร้านไผ่เมยดอนนี่ล่ะ
จ้ะ
เรนเพิ่นร้านไผ่เพิ่นนี่
เพิ่นได้ไปซื้อกันไว้บ่ครับ
เขาเจ้าซื้อตลอดเขาเจ้าเป็นผู้ขายเหล็กผู้ซื้อเหล็กว่า
ครับ อืม ครับ
อื
หยังเขาเจ้าก็ซื้อตลอดเขาเที่ยวถือออมสินซุ่มนี่
มเขาสลาดสื่อเนาะ
เขาฉลาดซื้อเพราะว่าซุ่มนี่เขาถือเหล็กตลอดนี่
อืม
แต่ว่ากวนน้ำยาล้างถ้วยเขาก็สิแล้วว่าหั่นน่ะ
มีมีคนเบิ่งคลิปอีแม่มีคนทักบ่ในบ้านมีไผถึกแน่
แม่น
เขาเจ้าซื้ออายุอันตาพอที่ฝันเห็นน่ะแม่นบ่
มาแต่ หมู่อยู่บ้านน่ะก็บ่ได้สนใจได้ว่าพอแต่ว่าพอข่อยผู้ข่อยฝันเกี่ยวน่ะมักเลขเขาว่า
อืม
พอมึงกูเอาเงินเอาเงินเอาเงินให้มันก็สิไปซื้อตะเลขน่ะก็บ่ได้เกี่ยวว่าอายุอาหยังเพิ่นเนี่ย
จ้ะ
บักพยพรก็บอกว่าฝันได้ว่าอัน
สิออกอายุเพิ่น
ว่าสิออกอายุเพิ่นก็ว่าแต่เปิดราคาออกเห็นเพิ่นนอนอยู่หั่นผู้เดียวบ่ล่ะพญาทองเขาก็บ่สนใจก็ว่าเรื่องกินกาแฟกาแฟไปพุ่น
อื ม อื
ก็ไปเลยเบิ่งตำราฝันน่ะมันเป็น
ม ก็ได้ถามอยู่แต่ว่าบ่ได้เว้าถึงเนาะไทเฮากันเนาะ
จ้าเลยว่าอีพอจักปีแปดสิบก็เลยเอาไปบ่สนกับเรื่องอายุอาหยังกับมิตาถามตะเลขบาทบ่บ่ได้เว้าหยัง
อืมถามอยู่แต่บ่ได้เอามาเว้าในคลิปซ้ำ
เพราะว่าตั้งใจเบิ่งบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
ตั้งใจกับเบิ่งบ้านเลขที่อย่างเดียวเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าหลังหาซื้อเลขอย่างมันหาช่องศูนย์
อันเลขตัวนี้มันเป็นเลขอันตัว
เป็นยังเป็นเลขอันคักเลย
มันดังเกินมันเลยบ่ออกอีแม่
ดังคักเนาะมันเลยบ่ออกก็รู้ทำไมเฮา
บ่เป็นหยังดอก
แม่พ่อสมเพิ่นฝันบ่บัดนี้เพิ่นฝันได้ยัง
บ่ฮับ่ฮัในฝันบ่ในฝันที่ว่า
บ่ครับ
ขอยบ่ในฝันแต่ว่าหายังคือเก่ากับหนึ่ง
เอฟ ซี ว่าอั่นมาหาแม่กงใจกับแม่สมพ่อสมพรในเด้อเจตังมาแล้วพี่น้องคิดฮอดเพิ่นว่าซั่น
<laughs> โอ้ยแนวบ่มีหักตุเจ้าอย่าไปซีเรียสเด้อ
ครับ
แนวบ่มีหักเนาะผู้ใดก็อยากถือแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นว่ามาให้กำลังใจเล่าแนวว่าซั่น
แม่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ได้ไปซีเรียสหยัง
บ่ได้เป็นหยังเนาะแม่
เพราะว่าเฮาซื้อตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่ซื้อเลขนี่มันบาทถือบาทบ่ถือเนาะ
ก็เว้า
แต่เพิ่
ถือว่า
สู่
นมาสี่
ดวง
ฟังเนาะแม่เนาะ
งวดเนาะครับเนาะ
แม่นเออคนถามก็เว้ามาก็เว้าให้กันฟังแม่นบ่หรอตุเจ้าจะไปซีเรียสตุข่อยยังเสียใจอยู่ว่าบอกหมู่เจ้าบ่ถือคนบ่ได้ถือเนาะเสียดายครับ
เฮาก็อยากให้ถึกเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าแม่นนี่หลี
วันนี้มักตัวใดแม่ เว้าพื้นว่าอันงวดใหม่นี่
งวดนี่ งวดไงนี่บอกคนสิซื้อตัวเดียวหาหนึ่งหนึ่งหาซื้อตัวเดียว
ได้มาจากไสแม่แม่กงไหนมาจาก
อ๋อ
ยะ
ไสหาหนึ่งหนึ่งหา
ได้มาจากไสเพิ่นวะ
ยินบ่กะทาหาเพิ่นออกเนาะ
โอ
ครับ
้
หดกกใหม่บีอยู่ว่าต้นบาดหางจระเข้หากับหนึ่งของย่องอยู่แต่ว่า
อืม
อ๋อ
ย่านว่าแต่ว่าหาสิบเอ็ดนี่เขาว่ามันมันเหล็กบ่มันบ่มีเขาว่าสิบหานี่บ่แน่นอนแต่ว่าหาสิบเอ็ดนี่เขาว่าเหล็กถึกตัดมันเป็นเหล็กตัด
อืม
แต่ว่าหามันออกเหล็กตัดมันก็ออกได้เนาะ
เห็นอยู่ในวานจระเข้
บ้านหางจระเข้อยู่เฮือนน่ะ
ครับ อืมเป็นตัวหนังสือเลย
เห็นบ่เลขบ้านกันหนึ่งเจ็ดแปดเต้จ่าไปแง่งเบิ่งอยู่ได้น้ำเสาตื่นขึ้นเขาจะบอกอยู่แน่ว่าให้อีแม่สิซื้อน่ะซื้ออยู่วงลอยสิให้หาให้เขาเจ้าถือก็ดีใจมันบ่มองเนาะ
จ้าแม่
เนี่ยมันถือก็ดีใจแล้ว
สรุปตัวเลขว่าจะได้ก็แม่ สรุปว่าเอาตัวใดของงวด
อ๋อลืมจดไว้
ซื้อสิบห้าสิบเอ็ดตัวนั้นเขาซื้อตัว
ครับครับ
เบิ่งไปซื้อๆเด้แต่ว่า
แน่เห็นมือเลย
มือก่อนนี่มืออันเด็กออกมือก่อนนี่ล่ะหดหดสวนไปสวนมาเอาเลขกันก็มางามโทษใส่น้องสาวเลยนางมึงมาเบิ่งเลขงามงามอยู่หางเจ้าหากรนั่นได้สองเกตหรือยังอยู่ต้นนั่นเศรษฐีพันล้านเจ้าห้องย่องอยู่สองเกตงามคักแน่เศรษฐีพันล้านอยู่เฮือนคนนั้น
ครับ เห็นชัดได้บ่ครับหาหนึ่ง
เห็นสัตว์อยู่แต่ว่าเขาบ่อยถ่ายดูไปที่เรียนน้ำข่อยด้วยข่อยเลยเพราะว่าข่อยแม่แนงคนมักเลขมาตั้งแต่ใดพอข่อยก็พาเล่นตะเลขก็สนุก
ครับ
ผมบ่เบิดเทื่อละหลายได้ตะกี้พอข่อยก็ซื้อตลอดเที่ยวถืองวดถืองวดผู้ถือเฮ็ดแต่ว่าเลขออกปั๊บสมุดน่ะหมอเป็นห้องเฮือนหนึ่ง
ให้แก่ตัวใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าแก่ตัวไหม
ครับ อ่าเด้อบัตรนี้แม่กงเพิ่นให้มานะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับให้กลับไว้ส่วนมากออกบนคือออกล่างแม่
ก็มีแต่บนน่ะส่วนมากเนาะก็ซื้อแต่เลขนี่ก็มีแต่บนแม่นบ่
อ๋อ ครับให้เน้นๆบนไปเนาะครับเนาะ
อ๋อเขาก็บ่แม่นแนวมันบ่มีหากเขาก็
แต่ไปกลับไว้
อ๋อเขาก็กลับไปให้เขาก็ได้แต่แต่ว่าผู้ฝันน่ะเพิ่นพ่อหลวงพ่อในฝันเขาพ่อฝันที่อ้วน
ครับ ครับโอ้พอ
ผู้ฝันว่าจักไปหยังคนของบ่เลยเว้าเกี่ยวกับพวกหมอเบิ่งตำราฝันมันบ่มีฝันมาได้ไปอันฝันว่ากินเหล้านี่แหละฝันว่ากินเหล้าซื่อๆแต่ว่าของพ่อในอันได้หยังได้อ้วน
มันยังบ่ได้ตัวเลขเนาะครับเนาะ
บ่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 ทันได้หยังแค่แค่อันนี้เขาก็เบิ่งไปซะเบิ่งเบิ่งซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดที่ไว้ไหนเขาเจ้าก็ว่าหนึ่งยังยัง
ครับ ครับอืม
หนึ่งยังยังเขาเจ้าว่าหนึ่งยังยังอยู่มันต้องออกไปตัวนั้นตัวนั้นซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดน่ะเขาก็ตีใส่บัที่เลยก็ไปเห็นอยู่ต้นหางจระเข้หมู่เฮา
ค่ะแม่
ครับ
จักมันสิเป็นของปลอมหรือของแท้เขาก็บ่ได้ไปอันมันใจมันหยังเพราะว่า
ครับ พอได้มากระจัดเนาะแม่เนาะ
โอ้ยผู้ใดมากะจัดหมู่เฮาบ่ได้ไปอันนั้นดอก
ครับ
เพราะว่ามันอัน
เดี๋ยวจังรอรอเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะว่า
รอเบิ่งอีกหาเฮาฝันเฮาหยังไก่หอดมือหอดหยังเนาะหาเป็นจังบุญเพราะว่า
คุณพ่อเพิ่นสิฝันตัวใดพี่น้อง
งวดนี้มันดังคักๆมันก็บ่มันบ่ออกมันบ่หรอก
มันดังแห้งเขาเจ้าว่า
ดัง แห้งคักดังแห้งคักเหล็กตัวนี้ดังแห้งอีหลี
แมน
อันลูกสาวมาอันทำหลานน่ะล่ะอีแม่มากอดเอื่อยเนาะอันผู้น้องสาวมันผันถือเลยหั่นมันมันฝันแบบมีผู้บ่าวผู้หนึ่งมามาหมักมัน มันเลยซื้อเลขบ้านเขาสิบเจ็ดนะแล้วขอว่าก็คือบ่ฝันว่าตีนยันรถขั้นอยู่เฮือนเลยว่าซั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มายันนี่ยังขั้นนี่แปด แปดหนึ่งเนาะให้ว่าแปดเขาก็เลขรถเขาก็บ่อยไปรถบ่อยไปสนใจนำล่ามันบ่
เจ็ดหนึ่งครับบริยันบ่ครับมายันแปดหนึ่งวะ
โอ้ยขั้นเจ็ดหนึ่งบ่ได้ยัน
โอ้ยถ้าแม่นว่ารถเป็นคำว่าเลขรถเนาะก็
ครับ
อือเลขรถให้ผู้รถเป็นก็ยินบ่ให้ผู้ซื้อเป็นก็ถือตัง
รถหนึ่งแต้มก็ถูกเด้ อืมเฮาบัดซื้อ
เฮาบ่ได้ฝังเฮาฝังตัวพุ่นเฮาฝังตัวหาสองศูนย์ตัวเดียวเฮาฝังตัวหาสองศูนย์
ครับ
แม่นอยู่
หามันอืมนั่นล่ะฝังตัวเดียวคือ
ฟังตัวนั้นเลยได้ตัวนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้าเฮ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 าสนใจตัวเดียวคือเฮาบ่ไปเขเรื่องไปเสือนั่นบ่ไปบ่ไปตัวอื่นบางสิคือเขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าก็ซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดไปเนาะพวกเขาเจ้าซื้อเป็น
ค่ะ นะ
เจ้าของผันบ่แม่นหนักปานนั้นแต่ว่าบาตัวใดก็เอาตัวตัวนั้นตรงๆ
ข้าสั่นก็ได้รอตัวเลขเอ่อความฝันของคุณพ่อเดี๋ยวจะได้ว่างๆจะสิไปหาอั่นพ่อเนาะ
จ้ารอซะก่อนถ้าความฝันพญาความซะก่อนจ้า จ้าจ้าหาเพิ่นฝันเพิ่นหยังเดี๋ยวจังโทร
ของแม่กงนี่หาหนึ่งหนึ่งหาเนาะแม่เนาะ
จ้าข่อยข่อยข่อยเห็นอยู่หางจระเข้ดอกของข่อยน่ะ
บ่ได้ฝันเนาะแม่เนาะเห็นเป็นโตนี่
หาหนึ่งบ่ได้ฝันบ่หยัง เห็นเป็นโตของย่องอยู่ก็ยังว่าหางจระเข้ต้นน่ะมันก็ออกดอกสามสอดด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ออกดอกสามสอดสอดเดียวขึ้นไปมันแยกกันสามอัน
เอาเธอโศกเธอหมานจะได้ขอบคุณแม่กงหลายๆเด้อคุณแม่ค่ะ
ต้น ถ้าสูบมาหมานเฮา เฮาก็ฝันไปบ่ส่วนทุกแนวเนาะเฮาความความหวังวางสิโลดเนาะเฮาความหวังเฮาเฮาก็ไป
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม